สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับของเล่นของเรานะคะ รีวิวม้าโพนี่นะคะ สมาชิกนะคะ มาใหม่เพิ่มอีกแล้ว นี่ค่ะ ก็เป็นม้าโพนี่นะคะ สีชมพูนะคะ ใส่ฐานเดินได้มีเสียงนะคะ เดี๋ยวเราออกมาเลยนี่ นี่น่ารักมากๆเลยค่ะ ในกล่องนะคะมีปีกมาให้สองปีกนะคะ นี่เอาไว้บิน อืม เดี๋ยวเรามาดูสิว่าน่ารักขนาดไหน พี่วัวพี่ควายพี่ไดโนเสาร์มีเพื่อนเล่นใหม่อีกแล้ว เป็นม้าโพนี่สีชมพูของเรานะคะนี่ค่ะ ใส่ปีกไปเลย นี่ค่ะ ใช้ฐานตรงนี้นะคะ เราใส่ไปแล้ว เปิดปิดตรงนี้นะคะ อ่ะดูเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อืม นี่ค่ะ ขาขยับได้ค่ะ ปีก ปีกก็ปีกก็ขยับได้นะคะ นี่ ไฟสวยงามมากๆเลย โพนี่ด้วย น่ารักค่ะ เดี๋ยวลองให้มาอยู่กับช้างแมมมอธหน่อย โอ้พอเจอกับไฟของช้างแมมมอธสวยเลยค่ะ เออ หาซื้อได้ใน Shopee หรือว่า Lazada หรือว่าร้านขายของเล่นเลยนะคะ น่ารักค่ะ ราคาไม่แพงด้วย อ่า หากชอบคลิปของเรานะคะ กด Subscribe ให้เราด้วย กดไลค์ กดแชร์วนไป พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ